แต่เห็นแต่เห็นกันเช้าเย็นนะ
เห็นเห็นกันเช้าเย็นอืม
เห็นกันเช้าเย็นแต่ในใจนี่นะมันเข้ากันไม่ได้เลย
ค่ะ
มันคนละแนวความคิด
อ๋อค่ะ
ว่าเขาจะอภิปรายนี่ท่านนายกเรานะ
ใช่
จะตกกระป๋องหรือจะไปต่ออย่างนี้ดีไหมคะ
ใช่ใช่ มาดูดวงลุงตู่เลย
อ่า ดิฉันได้ดีใจมากเลยนะคะถ้ามาฉันดูรหัสของท่านนายกแล้วนะ
ค่ะ
นี่ค่ะหน้าตาเป็นนี้นะคะอ่าฉายมาหน่อยนะ
อืม อ่า อันนี้มีในในหนังสือตำราด้วย
นี่นะ ท่านนายกก่อนอยู่มันมันมีอยู่ในตำราแล้วนะคะ
ค่ะ
ทุกผู้นำบุคคลสำคัญทั้งหลายอยู่ในตำราเล่มใหม่ออกแล้วนะคะพิมพ์ครั้งที่ห้าค่ะรหัสชีวิตแห่งจักรวาลนะคะเอาเอาอย่างนี้นะ
ค่ะ
ถ้าเขาอภิปรายนี่นะยืดเยื้อไปนะ ถึงเดือนกันยาถูกไหม
ใช่ค่ะ
นายกของเรารอด
รอด
ผ่านฉลุย
อ๋อ วันที่ลงมติคือสี่กันยาหกห้า
นั่นล่ะรอดแล้วค่ะ
รอดนะคะอ๋อ
อืมถ้าเป็นสิงหาเรารอดยาก
ค่ะ <laughs> ถ้าสิงหารอดยาก
ค่ะ
อ่า ถ้าตามดวงค่ะ สิงหาเดือนเนี้ย นายกเกิดเลขอะไรบ้างสะเทือนใจอะไรยังไง
เดือนนี้นายกของเรานะอยู่กับเลขสี่ถูกถูกทำลายถูกใจถูกทำลายถูกผิดหวัง
อ๋อ ค่ะ
กลัวทุกอย่างมันจะกลับมาปัดเดือนสิงหาได้เป็นเดือนที่เครียดมาก
ค่ะ
จะต้องมีคนมาเขาเรียกมาตีรวน รอบด้านเลย
อ๋อค่ะ
มาตีรวนรอบด้านเลยนะแต่พอเดือนกันยาไปแล้วขอโทษทีดวงพลิกผันค่ะ
อ้าว ดวงพลิกผันเฉยเลย แบบนี้เนี่ยค่ะ ประชาชนเนี่ยเก็งข้อสอบกันต่างๆ นานาเลยว่า จะมีการล้มตู่ชูป้อมหรือเปล่า ดวงลุงป้อมจะขึ้นหรือเปล่า
ค่ะเดี๋ยวดูก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าดิฉันก็จะดูดวงอ่าท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเสียก่อนนะคะเกิดสิบเอ็ดสิงหาปีแปดแปดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าถามว่าจะชูลุงป้อมหรือเปล่าลืมไปเลยค่ะ
อ้าวเหรอคะ
ไม่มีเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว
ไม่มีเลย เพราะอะไรคะเลขว่ายังไง
เพราะตัวเลขมันตกเจ็บป่วยมันถูกทำลายมันพลิกล็อกหมดเลยแล้วก็จะอยู่กับความเครียดเครียดได้ยังไงล่ะคะ
ค่ะ
เขาบอกเดือนนี้จะต้องเผชิญหน้ากับความยุ่งยากเสียหายวุ่นวายใจ
ค่ะ
ถึงรหัสชีวิตจะติดดาวก็จริงอยู่ปีนี้แล้วนะแต่ขอโทษทีจะบันดาลโทสะมาก
อืม อ๋อ แล้วถ้าสำหรับเดือนกันยาค่ะ เดือนหน้าลุงป้อมดวงดีขึ้นไหมคะ
ไม่
ไม่ อ๋อ
ไม่เลย
ไม่เลย อ๋อ
เดือนหน้ายิ่งกังวลปนเศร้าอยู่กับอารมณ์ที่อับเฉาเศร้าหมอง
ค่ะ อ่ะ แสดงว่าถ้าจะลุ้นว่าลุงป้อมสามารถชูเป็นนายกคนได้ไหมเสียบไหม
จะเสียบหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
ลืมไปเลยค่ะ
ลืมไปเลยไม่มี
ค่ะ
เลขไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอน
อ่า แล้วถ้าแอบดูถอดจิตมารู้ใจระหว่างลุงป้อมกับลุงตู่ค่ะ เขายังไว้ใจกันอยู่ไหมคะ
เอาตามนี้เลยนะอย่ามาโกรธฉันเลยนะฉันพูดตามตัวเลข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงเขานะเช้าเช้าเย็นจะเจอกันเห็นกันรักกันนะนะเห็นกันเช้าเย็นอยู่ก็จริงนะแต่ใจมันไม่มีขั้วบวกเลยนะคะถ้าจะพูดตามตัวเลขเลยแล้วนะนิดๆหน่อยๆนี่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
มือขวาให้ดอกไม้มือซ้ายซ่อนดาบค่ะ
ค่ะ โอ้โห แสดงว่าคุยกันตามมารยาทแต่ไม่ไว้ใจกันอีกแล้วอืม
ใช่ไม่มีความจริงใจให้แก่กันเลย
อืม
แต่เห็นแต่เห็นกันเช้าเย็นนะ
เห็นเห็นกันเช้าเย็นอืม
เห็นกันเช้าเย็นแต่ในใจนี่นะมันเข้ากันไม่ได้เลย
ค่ะ
มันคนละแนวความคิด
อ๋อ ใจใจของแต่ละท่านเลขอะไรคะอาจารย์แม่
เอาอย่างนี้นะ ของท่านนายกประยุทธ์ของเรานะ
ค่ะ
ปากเบอร์สี่นะฮะตกเจ็บปวดเจ็บเป็นคนพูดตรงมากพูดตรงมากเลยนะ
ค่ะ อา ค่ะ
และส่วนท่านอ่า พลเอกประวิตรใช่ไหมคะ
ค่ะ
พลเอกประวิตรของเรานี่ก็คือ ปากเบอร์สาม
อ๋อปาก
มันสามกับสี่มันไม่ใช่คู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใจ ของพลเอกประวิตรเบอร์ห้าของท่านนายกเราเบอร์เจ็ดห้าเจอเจ็ดมันจะสับสนถ้าพูดกันแรงก็จะแตกหักแตกพักแตกพวกกันเลย
อา อา อืม ค่ะ
ทีนี้หลักฐานของความเชื่อมั่นนะนะของท่านนายกเราเลขสามเพราะว่าเกิดปีปีม้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ของท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่นะเบอร์หก
อ
อ่า
ืม
เบอร์หกนี่นะก็ง้อเบอร์สามดีแต่มันไม่ลงตัวเพราะมันไม่ใช่เลขคู่
ค่ะ อ๋อ
คือ ความเชื่อมั่นเต็มร้อยไม่มี
ค่ะ อ๋อ
นะคะมันจะเป็นไปตามนี้
โอเค นี่เราได้เกร็ดความรู้วิชาจากตำราด้วยนะ
เขาเรียกว่าถอดจิตมารู้ใจ
ค่ะ
อ้าวแล้วแต่ปีนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วใจจะดีกันมีมั่งไหมไม่เลย
อา ไม่เลยโอ้
ไม่เลย
สถานการณ์หนักหน่วง เพราะว่าเพิ่งครึ่งปีเอง
ค่ะ ถึงจะเจอกันเกาะแขนกันโอบไหล่กันอยู่แล้วนะแต่ในใจนะไม่ได้โอบไหล่กันเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่ไม่ออกเลย โอ้โห สุดยอดเลยวิชาถอดจิตมารู้ใจ ถ้า ท่านผู้ชมที่ฟังอยู่นะคะ อยากศึกษาเพิ่มเติม ต้องตำรานี้ค่ะ สามารถอ่านได้เหมือนอาจารย์แม่อ่านเลย
ตำรานี้นะคะ อ่า พิมพ์ครั้งที่ห้านี้ออกมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ออกมาเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ค่ะ
ท่านไหนสนใจก็จองมาเลยเลยได้เลยนะคะเราจะใส่วิชาเติมก็อีกตั้งหลายวิชาเต็มร้อยเลยค่ะ
อืม ค่ะ
อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องหวยเบอร์เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะเล่มนี้เล่มเล่มสุดท้ายนี่นะเล่มพิมพ์ครั้งที่ห้านี่นะ
ค่ะ
จะมีวิชาเยอะมากเป็นวิชาที่โอ้โหหาไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ท่านไหนที่สนใจก็อ่าสั่งจองมานะคะเพราะตำราเราไม่มีวางขายอยากได้สั่งซื้อค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ได้เลย นี่นะคะ คือตำราสุดยอดที่เอามาอ่าน เอามาสอนดวงให้ฟังกันนี่แหละ มาจากตำราเล่มนี้นะคะ ราคา สามพัน บาทค่ะ ศึกษาได้ด้วยตนเอง ถ้าสงสัยก็สอบถามได้ที่เพจแม่มดชัชชุมาหรือแอดมินนะคะ ทุกท่านคะ ตำราเล่มนี้นะคะ เป็นตำราที่สามารถศึกษาวิชาถอดรหัสชีวิตแห่งจักรวาลได้ ที่เรานำมาสอนเรื่องราวของการ เอาวันเดือนปีเกิดมาดู มาอ่านดวงถอดรหัสชีวิตกันเนี่ย มาจากเล่มนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ สามารถศึกษาได้ด้วยตนเอง ไม่ได้ยากเลยนะคะ เพียงแค่ต้องมีปฏิทินร้อยปีนะคะ เล่มสีแดงของนายหว่าเพื่อหาวันเดือนปีเกิดตามจันทรคติไทยนะคะ เราก็จะได้เลขมาสร้างแผนภูมิชีวิตต่างๆ การตั้งดวงนะคะ ไม่ยากเลย ถ้าเรากรอกถูกต้องทุกอย่าง นับเลขถูกต้องรับรองว่าคำทำนายแม่นยำมาก ก็จะมีการสอนว่าตัวอย่างช่องแต่ละช่องเนี่ย คืออะไร ความหมายช่องคืออะไร แล้วพอตัวเลขที่เรานำมาเข้าสูตรนะคะ ถอดรหัสหมุนรหัสลงมากรอกเนี่ย คืออะไร เราก็จะสอนวิธีการอ่านทั้งหมดอย่างละเอียดมาก นี่มีเรื่องราวของดวงคนดังนะคะที่ที่อาจารย์แม่ได้เล่าเป็นประวัตินะคะไว้ศึกษาทบทวนกันด้วยนอกจากเราจะศึกษาประวัติของเอ่อวันเดือนปีเกิดตัวเราเองแล้วเนี่ยลองศึกษากับคนดังเนี่ยเราจะเห็นภาพมากขึ้นเลยอย่างเช่นดวงของผู้ที่ตกเครื่องบินไม่ตายอ่าวันนั้น ดวงเขาเกิดอะไร ดวงผู้บริหารระดับโลกนะคะประธานาธิบดีคนดังทั้งสองท่านเลยโจไบเดนนะคะโดนัลด์ทรัมป์วันนั้นที่เขาเลือกตั้งกันนะคะประธานาธิบดีทำไมอาจารย์วิสาระท่านถึงมั่นใจว่าผู้ชนะคือโจไบเดนเพราะวันนั้นตัวเลขเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนำมาอ่านนำมารู้ศึกษาไว้เป็นบทเรียนนะคะเผื่ออนาคตใครมีเพื่อนมีฝูงนะคะลงสมัครรับเลือกตั้งเลือกตั้งท้องถิ่นใดๆเนี่ยตัวนี้จะทำให้เรารู้นะคะ ดวงนักการเมืองอันนี้สำคัญมากเราจะเห็นว่าเอ๊ะดวงลุงตู่ทำไมแข็งจัง ทำไมติดดาวเนี่ย ดวงแข็งเดือนนี้แย่เดือนนี้เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวเดือนหน้าดีเห็นไหมทุกอย่างมันเป็นไปตามที่อาจารย์วิสาระท่านทำนายเป๊ะๆเลยนะคะเราก็จะศึกษาได้จากดวงท่านนายกนะคะหรือท่านรองนายกนะคะพลเอกประวิตรก็เช่นกันที่บอกว่าอ่ะดวงอย่างเช่นถอดจิตมารู้ใจอ่ะดูเรื่องอะไรบ้าง ปากนะคะ ใจหลักฐานเนี่ยมันมีตัวดูนะคะเปรียบเทียบกันได้เลยนักการเมืองบุคคลดังโอ้โหมีให้เราเลือกอ่านเลือกศึกษาได้มากมายเลยรวมถึงผู้นำสีจิ้นผิงด้วยโอ้โหทำไมดวงท่านถึงเป็นนักปกครอง สาธารณรัฐประชาชนจีนที่ยิ่งใหญ่ได้ดวงเป็นอะไรโอ้โหอะไรรองรับอะไรเป็นพื้นฐานดวง ตัวเนี้ยไปศึกษาเลย ท่านอดีตนายกทักษิณนะคะอย่างเงี้ย คุณสนธิลิ้มทองกุลคุณสนธิยานักข่าวอาวุโสนะคะ เนี่ยแต่ละท่านมีอะไรรองรับอยู่ในความหมายของวันเดือนปีเกิดเขาเลขตัวไหนไปตกที่ความหมายอะไรสิ่งเนี้ย อ่านได้หมดนะคะว่าบุคคลเนี้ยคิดอะไรรู้สึกอะไรอยู่กับอารมณ์ไหน นอกจากเรื่องของ ถอดรหัสชีวิตไม่พอเรายังมีถอดรหัสหุ้นด้วยนะคะใครที่สนใจอ่ามีดาวคู่มิตรมีสอนเรื่องแบบดาวคู่มิตรปีถูกโฉลกอะไรต่างๆที่เป็นความรู้ไว้ซ่อนไว้อีกมากมายเลย หุ้นติดดาวโอ้โหอันนี้ถ้าใครเล่นหุ้นนะคะถ้าดูเรื่องของถอดรหัสชีวิตจากวันเดือนปีเกิดผู้คนเป็นมาทำถอดรหัสหุ้นติดดาวคือไม่ยากเลยใช้วันจดทะเบียนของหุ้นเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์วันไหนเอามาเขียนเลยเหมือนดวงดวงคนเลยรู้เลยเดือนไหนขึ้นเดือนไหนลงนะคะอันนี้ ไปศึกษาได้เลยด้วยตนเองไม่ยากเลย เพียงแค่การตั้งตัวเลขเนี่ยมันจะต้องตั้งให้ถูกตั้งแต่แรกนะคะ ที่เด็ดสุด ที่ทุกคนแบบแบบว่าลงทุนเล่มนี้นะคะเพื่อสิ่งนี้เลยถอดรหัสเลขนำโชคนะคะท่านอาจารย์วิสาระได้เขียน วิชาสูตรการหาเลขไว้ในนี้ นี่ปึ๊บปึ๊บให้ดูอย่างรวดเร็ว <laughs> แม้ว่าจะเห็นผ่านๆแล้วอาจจะไม่ได้เข้าใจในแว็บแรกหรอกว่าตัวเลขที่มาที่ไปคืออะไรแต่จะบอกว่าคุณควรจะต้องมีตำรานี้เผื่อเอาไว้เผื่อในอนาคตนะคะไม่ได้สะดวกมาแบบขอโผขอโพยจากแอดมินอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะได้สามารถหาตัวเลขเองได้นะคะนี่ยังมีเรื่องของโงเห้งด้วยนะลายมงลายมือ อยู่ในนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆนี่คือสุดยอดของ อองค์ความรู้ที่คุณสามารถศึกษาได้ด้วยตนเองนะคะ ที่สำคัญศึกษาแล้วสามารถนำไปดูให้เพื่อนฝูงคนในครอบครัวรอบข้างได้ด้วยนะคะมีประโยชน์มากๆ สามพัน บาทเนี่ย ความรู้ที่ท่านอาจารย์วิสาระสั่งสมมาทั้งชีวิตนะคะ อยู่ในนี้โอ้โหคุ้มค่าไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วเพราะท่านอาจารย์วิสาระนะคะท่านดูดวงตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีลองผิดลองถูกด้วยตัวเองดูให้คนทั่วไปฟรีถึง สิบเอ็ด ปีถึงมั่นใจในวิชาแล้วก็นำมาเป็นวิชาชีพหมอดูนะคะแล้วก็ทำตำราเป็นวิชาเนี่ยสอนลูกศิษย์ลูกหานะคะมานับหมื่นคนถ้าสนใจนะคะสั่งจองกันได้เลยที่ ไลน์ แอดนะคะตำรามีพร้อมส่งนะคะ สามพัน บาทบอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆต้องมีไว้นะคะให้ลูกหลานไว้อ่านไว้ศึกษาสืบทอดต่อไปลูกหลานอยากซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นะคะไว้ศึกษาไว้อ่านดวงให้ลูกๆหลานๆแก้เหงาอะไรอย่างเงี้ยจัดไปนะคะเป็นของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ทรงคุณค่ามากๆรับรองว่าทุกท่านจะชอบตำราเล่มนี้อย่างแน่นอนนะคะศึกษาได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยค่ะ